ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านไปเอาอั่งเปากันนะคะ
อยู่ในรถดูเพลงเข้าอะ เพลงขายรถมาก
เหมือนโชว์รูมรถ อะ
Glad You Came อะ เหมือนในโฆษณาปะ
เฮ้ยมีน้องอีกคนนึง
นี่
อยู่ข้างหลัง ฮัลโหล
เนี่ยโคตรเหมือนเลยดูดิ
เจ้ให้อั่งเปาน้องเท่าไหร่
ฮะให้แตะเอีย
ให้ตาเอีย
เอาแตะเอียป่ะอยากได้แตะเอียป่ะ
ตอนนี้กำลังออกไปนะ
รถติดมากดูดิ
น่าเฮี้ยมากอะแม่
กินเยอะมากเว้ยวันเนี้ย
ใครชวนกินวะ เต้อะชวนกินตลอด
เจ๊ค่ะว่าขับเกียร์ทีถึงบ้าน
ขอ2 นาที
น้ำมันจะโหลดไอพ่นแล้วล่ะ ขายยาวไม่ดูแล้ว
กินเหมือนมากนี่ใครชวนกิน
มึงบอกกูมึงบอกใครวะ
เออมึงบอกให้กูเลย เฮ้ยเจ๊
เออ
มันให้เราไปอ่ะ
ปล่อยให้ไปเถอะ
เจมส์ ซื้ออะไรไปฝากน้องเอามาโชว์หน่อย
โชว์โชว์โชว์ น้องอยากกินเลยซื้อมาฝาก
คือ
ช็อกโกแลตอันปังแมน
น้องอยากกินนะ
กินเปล่า
ตอนนี้น้องเรียนพิเศษเสร็จหรือยังก็ไม่รู้
เฮ้ยกลับฝั่งนี้ก็ได้มั้ง
เสร็จแล้วน้องเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
มันเลี้ยววันนี้ได้ใช่หรอวะ
ขวาได้เจ๊
ไปแล้วเร็วบ๊ายบายดีกว่า
บายบายเราจะกลับแล้วไปเอาอั่งเปา เจ๊